ขอขอบคุณทุกคนที่มาเป็นเกียรติในงานของบอมแปมและ Tao นะคะ
ผมเหรอพี่
ฮะ
ผมเหรอครับ
อะไรคะ
<laughs> ผมเหรอครับล้อเล่น
อ้าวงงเลย
มามามารวมจะสวดแล้วมา
อ่าไปรวมตัวกันก่อนนะฮะ
มา
อ่ะตบมือให้เขาทั้งสามคนอีกสักครั้งหนึ่งไหม
สวัสดีครับ
โอเคอย่างที่บอกวันนี้ทั้งสามคนเมื่อกี้เราได้เกริ่นไปว่ามีเพลงพิเศษที่เตรียมมาฝากเพื่อ ชาว The Crystal โดยเฉพาะเลยนี่คือเพลงที่เราไปเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ เออต้องใช่แล้วล่ะฉันชมไปให้ใหญ่ขนาดนี้
มีพิเศษกว่านี้ด้วยนะครับใช่ต่อต่อไปนะครับ
จริงเหรอฮะ โอ้เหรอเก๋จนอ่ะเดี๋ยวเราเมื่อกี้ว่าพิเศษแล้วนะเป็นการ featuring กันแบบไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เดี๋ยวจะมีพิเศษไปอีกนะนี่น้องๆใกล้จะปีใหม่กันแล้วเตรียมตัวทำอะไรกันบ้างฮะน้องต้น
ก็เธอมีเวลานอนแค่ไหนนะครับปัจจุบันนี้ก็ งานเยอะงานเยอะมากก็เลยกะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีงานก็คงจะหยุดพักผ่อน
ใช่
อะไรอย่างนี้ครับ
ไหลตายไปเลยอ่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
เออ หลับไปสามสิบชั่วโมง
ครับ
นะอ้าวก็ต้องพักผ่อนต้องพักผ่อนเพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะป่วยไข้ไปลำบากแฟนคลับก็มาต้มยาหม้อให้กินอีก
ใช่ใช่
ผลก็ลำบากเนาะอ่ะน้องน้องสาวฮะปีใหม่นี้ทำอะไรดี
ปีใหม่นี้แหละครับ ก็
เออพูดดีนะ
ครับผม
ยังยัง
<laughs> ยังนะพี่ยังยังฮะก็รอดูงานเหมือนกันครับผมถ้ามีงานก็อยู่ที่กรุงเทพครับถ้าไม่มีก็อาจจะไป กลับบ้านอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ที่ไหนนะที่ไหนนะ
อ่าตอนนี้ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเออแก่นเซียว
แม่
น้องเพลงละจ๊ะ
ก็ ถ้าไม่มีงานนะครับผมก็จะเข้าดาวครับเข้าดาวในฝัน
อืม
<laughs> เหมือนทุกปี
แล้วเราในฝันทำอะไรนะ
นอน ได้จะจะอยู่เข้าดาวแต่อยู่ไม่ถึงครับจะหลับก่อนทุกปีเลยใช่
อ๋อหลับก่อนใช่ไหม หลับข้ามปีจริงๆนะเหมือนพวกสวดมนต์ข้ามปีนะอุ้ยฟังดูเก๋แล้วนะไปสวดเริ่มต้นสวดตอนห้าทุ่มห้าสิบห้า ข้ามปีปุ๊บนางก็หยุดอยู่ที่คนเรา
สุดยอดนะครับ
นี่ปีใหม่เราต้องพูดถึงเรื่องของของขวัญใช่ป่ะ เปิดโอกาสนะให้บอกกับแฟนๆหน่อยว่าปีนี้เนี่ยมีของขวัญปีใหม่อะไรที่เราอยากจะได้เผื่อแจ็คพอตแตกเขาจะนำมาซื้อซื้อมาให้เรา น้องต้นปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
เอาเพลงติดชาร์ตที่หนึ่งทุกคลื่นก็โอเคแล้วครับ
โอ้
พี่ที่หนึ่งนั้นผมที่เท่าไหร่พี่ที่สองผมที่หนึ่งดีกว่า <laughs> ล้อเล่น
ไม่ไม่พี่ที่หนึ่งพี่ที่หนึ่ง
เอาแข่งนะ
พี่ไม่แพ้พี่ไม่เคยแพ้
อ้าว โอเค มีนะมีนะ ถอยเลย
เม้ง
เออ
เม่งเลย
เราหลบไปด้านหลังกันดีกว่า
เราหลบก่อน
อ่าเป็นอยู่ในระยะที่แฟนๆช่วยกันได้โทรไปขอเขาเยอะๆโทรไปขอเขาเยอะๆอย่างนี้นะฮะน้อง Tao ล่ะน้อง Tao ปีใหม่นี้อยากได้อะไร
ครับผม อ่าอยาก ได้อะไรดี คิดไม่ออก <laughs> ผมก็อยากได้ความรักจากทุกคนนะครับผมในวันปีใหม่นี้นะครับ ไม่ต้องรักมากนะครับขอให้รักนานๆก็พอนะฮะ นี่
Yes
เป็นแนวแบบเก็บเล็กผสมน้อยอย่างเงี้ย
พี่
ครับ
เออ
พี่เขาพูดไปหมดแล้วอ่ะผมกำลังจะพูดเลยพี่
เขาพูดไปว่า
ผมก็อยากให้ทุกคนรักผมนานๆนะครับไอ้เอา
เอาซ้ำมาก
โอ้ยโอ้ย มาปล่อยไก่วันนี้
มันควรเล่นซ้ำไหม
เอาเหรอ
เดี๋ยวเชื่อว่าแฟนเขารู้อยู่แล้วแหละว่าพวกเราอยากได้อะไรแล้วเชื่อว่าปีใหม่เดี๋ยวเขาก็เตรียมของขวัญมาให้นะแต่พูดถึงของขวัญวันนี้สามคนนี้ไม่ได้มาขออย่างเดียวนะแต่ว่ามีของมา
ครับ
ให้กับน้องๆที่บ้านเด็กอ่อน
ใช่
ใช่แล้ว
รังสิตด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับ
เอาอะไรมาให้น้องเขากัน
นี่ด้านหลังนะครับ
อยู่ด้านหลัง
นี่
เอ๊ะผม
ผู้ตาย
นี่
นี่ครับ
ครับอ๋อตุ๊กตาตุ๊กตา
เออ แหมอยากจะเป็นเด็กอ่อนขึ้นมาเลยสิเด็กอ่อนผู้ประสบอุทกภัย
อันนี้เป็นระเบิดนะครับผม
ไว้
อันนี้เป็นระเบิด
ไม่ได้ ของน้องต้นเป็นกวางเรนเดียร์จมูกแดง
เป็นตุ๊กตากวางเรนเดียร์ Rudolph the Red-Nosed Reindeer อะไรอย่างนี้
ใช่
เข้ากับคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ นี่อันนี้อันนี้จะเป็นกวางเรนเดียร์นะแต่ถ้าจะถือจะเป็นเก้งเรนเดียร์ เป็นโป๊ะ กัดตัวเองทำไมเอออ้าวน่า
ครับ
อันนี้เป็นอะไรครับ
รัก
เป็นตุ๊กตาไข่ลังครับ
แกะเลยได้ไหมอ่ะ
อะไรนะฮะ
แกะเลยได้ไหมอ่ะ
อยากเห็นเหรอครับเดี๋ยวให้น้องเขาแกะให้ดีกว่าครับจะเป็น
อ่าโอเค
อ่ามีลุ้นมีลุ้น
ตุ๊กตา
เออป่าเราไม่ได้มาแจกนี้เราไปมอบบริจาคให้เขาเออ
ฮะ
น้องน้องเฟรมมาฮะ
ของผมนะครับเป็นตุ๊กตาครับผม และที่สำคัญครับก็คือแผ่นเพลงหน้าจุดนี้นะ
เออ
โอ้โห โอ้โห
ใช่โปรโมทไปด้วยครับ
ซึ่งน้องเฟรมต้องไปเช็คก่อนนะว่าเด็กอ่อนก็มีเครื่องเล่นซีดีฟังกันหรือเปล่านะยะ
เออให้แมว
น้องเขา
ลำบากจะต้องเป็นบริจาคให้ในรอบที่สอง
ขอให้แม่ฟัง
น้องบอกรู้จักแต่โฟร์แชร์
นะ โอ้
โอ้
ฟัง
ดีนั่นก็ใช้
<laughs> โอ้ยนี่ความจริงมาหมดแล้ว
อุ๊ย ไม่ได้เหรอ ไม่เพลงที่มันหาไม่ได้แล้วพวกเพลงแมงมุมแม่มดอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหม อ่านะฮะอ่ะวันนี้ไหนๆเราเป็นเราเป็นคนที่เอาของบริจาคแล้วเชิญชวนเป็นตัวแทนแล้วกันน้องต้นเป็นตัวแทนแล้วกันชวนพี่น้องที่ The Crystal Park แห่งนี้มาบริจาคของขวัญกันหน่อยเดี๋ยว
ครับก็ขอเชิญชวนทุกๆคนที่มาเดินที่ The Crystal นะครับก็คือแบบว่า มีน้องๆเยอะแยะที่อยากได้ของขวัญวันคริสต์มาสหรือว่าจะเป็นปีใหม่ก็ถ้าเกิดทุกคนมีแบบว่าของอะไรกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักก็เอาเอามาให้น้องละกันก็ถือว่าแบบว่าได้แบบให้ของขวัญให้ความสุขน้องอะไรอย่างนี้ครับ
ช่วยเหลือ
จะมาของที่ไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมคะ พวกเกมไปให้เด็กอ่อนไงมันเลยคนก็เตรียมพวกเกมโซโดกุ
ซูโดกุ
ไปเด็กสองขวบเล่นอย่างนี้นะ
หมากรุก
อ่านะฮะตอนนี้ขอเชิญดีกว่าผู้ที่ทำให้โครงการครั้งนี้เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้น้อง Tao น้องต้นน้องเฟรมได้มาเจอเจอกับแฟนคลับนะอ่ะขอเชิญนะฮะขอกราบเรียนเชิญคุณปิยนิตขวัญภูลศรีนะฮะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดโครงการ The Crystal และ Crystal Design Center นะฮะ รวมไปถึงคุณปรีชาพรดีนรงค์นะฮะ ผู้อำนวยการ Card Usage and Promotion Management บัตรเครดิตบุคคลธนกิจธนาคาร Standard Chartered ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะฮะ ช่างภาพเหรอครับอ๋อ อ่ะเชิญคุณปีชาพร ทางนู้นนะฮะ ข้างๆน้องเฟรมเลยดีกว่าค่ะอ่า อ่าแฟนๆช่วยกันถ่ายแล้วส่งไปที่หนังสือพิมพ์ต่างๆ ก็ต้องเป็น พี อาร์ อ่ะหนึ่ง สองสามยิ้ม ขอบคุณนะคะตบมือให้ ผู้ใหญ่ใจดีทำให้โครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะ
นะครับ
อ้าวเดี๋ยวเพิ่งไปสิอ๋อนี่แต่ว่าความสุขนะผ่านบทเพลงยังไม่หมดใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับผม
ตั้งแต่ทำไมหนูขาวจังเลยอ่ะ
ฮะ
ฉันไม่ได้จะไปแอลเขาฉันอยากรู้เคล็ดลับ เด็กคุณแม่ทานอะไรอ่ะ
ไม่ทราบ
liquid liquid paper หรือเปล่า
หลอดไฟ
โอ้ ตัวขาวขาวขาวเนาะยืนด้วยกันจะแบบคนจะมาเดินข้ามถนนน่ะ นึกว่าทางม้าลาย นี่โชว์ต่อไปความสุขผ่านบทเพลงยังไม่หมดนะเหลืออีกหนึ่งคนที่เขาจะมาร้องเพลงให้เราฟังนะฮะระหว่างที่เขาจัดแจงเตรียมตัวกันอยู่น้อง Tao
ครับผม
อวดอ้างความดีงามของน้องต้นให้ฟังหน่อยว่าเขาเก๋ยังไง
พี่ต้นนะครับเป็น The Winner นะครับ เอ เอฟ แปด นะครับในปีนี้นะครับผมเสียงดีมากขั้นเทพตัวพ่อเลยครับผมในบ้านนะฮะแล้วก็เป็นพี่ที่ดีด้วยนะครับดูแลน้องๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเพลงของพี่เขานะฮะเพราะมากๆเลยนะครับ
เออ
ผมฟังแล้วแบบโอ้โหสุดๆนะฮะ พี่ต้นนี่ขั้นเทพจริงๆนะครับ
ดังไหมฮะ
ฮะ
อ่าเพราะฉะนั้น เพลงไปเลย
ครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะ
ขอบคุณนะครับ
เรามาพบกับพี่ต้นนะครับผมในในบทเพลง
อ่าโอเค เธอมีเวลาฟังแค่ไหนแบบอะคูสติกนะครับ
Yeah.
ยังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยที่นี่เป็นที่แรก อ่า
โอ้โห โอ้โห